12 วิธีอธิษฐานจิตแบบมหาเศรษฐีด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดให้รวยแล้วก็สำเร็จเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ถ้าคุณยังจนอยู่นะคะ มันไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีโชค แต่เป็นเพราะว่าคุณยังไม่รู้จักวิธีคุยกับจักรวาล แล้ววันนี้เมย์จะมาเปิดเผย 12 วิธีอธิษฐานจิตแบบที่คนรวย 1% เขาใช้ ข้อที่ 1 อธิษฐานเหมือนกับว่าคุณมีแล้ว คนส่วนใหญ่อธิษฐานเหมือนกับคนที่ขาด เขาไม่รู้เลยว่าคำขอแบบนั้นไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่มันจะดึงดูดความจนซ้ำๆเข้ามาแทน คุณเคยพูดบ้างไหมคะว่า ขอให้พรุ่งนี้มีเงินพอใช้ ขอให้รอดเดือนนี้ได้ก็พอ ประโยคเหล่านี้ฟังดูไม่ได้แย่ แต่มันคือคำอธิษฐานแบบคนที่บอกกับจักรวาลว่าฉันยังไม่มี และคุณรู้ไหมคะว่าจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณต้องการ แต่มันขยายสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นจริง เพราะฉะนั้นถ้าคุณขอจากความกลัว คุณก็จะได้สิ่งที่สอดคล้องกับความกลัว ถ้าคุณอธิษฐานจากความรู้สึกขาด คุณก็จะได้ความขาดแคลนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จงเปลี่ยนคำขอให้กลายเป็นคำประกาศ อย่าพูดแค่ว่าขอให้มีเงินใช้ แต่ให้พูดว่าขอบคุณสำหรับเงินจำนวนมาก ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ฉันมีมากพอ จนสามารถแบ่งให้กับคนอื่นได้ ขอบคุณที่ทุกลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยพลังของความมั่งคั่ง คุณเห็นไหมคะว่าความรู้สึกมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่เปลี่ยนคำพูด แต่มันคือการเปลี่ยนพลังงานที่คุณปล่อยออกไป ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าคุณไม่ได้อธิษฐานเพื่อขอ แต่คุณกำลังสร้างสนามแม่เหล็กทางจิต เพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นของคุณอยู่แล้ว คนที่ดึงดูดเงินเก่งไม่ได้อธิษฐานแบบคนที่ไม่มี แต่เขาใช้จินตนาการเหมือนกับว่าเขามีแล้ว เขาขอบคุณล่วงหน้า เขารู้สึกว่าตัวเองร่ำรวยก่อนที่บัญชีจะมียอดเงิน เขาเดินเหมือนกับคนที่พร้อมจะรับเงินล้าน เขาพูดกับตัวเองเหมือนกับว่าเป็นมหาเศรษฐี และจักรวาลก็ต้องตามเกมของเขา เพราะว่าพลังงานแบบนั้นทรงพลังเกินกว่าจะเมินได้ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณยังใช้คำพูดแบบคนจน ถ้าคุณยังอธิษฐานด้วยหัวใจที่กลัว ถ้าคุณยังขอแบบไม่มั่นใจ อย่าถามเลยค่ะว่าทำไมชีวิตถึงยังอยู่ที่เดิม เพราะว่าคำอธิษฐานของคุณคือใบสั่งที่คุณส่งให้กับจักรวาล คุณอยากได้อะไร คุณจะต้องประกาศแบบนั้น คุณอยากมั่งคั่ง คุณก็ต้องขอบคุณเหมือนกับว่าคุณมีมันอยู่แล้ว คุณอยากจะรวยเร็ว คุณก็ต้องเชื่อสนิทใจว่ามันเป็นของคุณแล้วตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าชีวิตของคุณยังขาด จงหยุดพูดเหมือนขาด แล้วเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้รับแล้วนะคะ เพราะว่าจักรวาลไม่ได้ตอบคำขอของคุณ แต่มันตอบสนองต่อตัวตนที่คุณแสดงออกมาในทุกวัน ข้อ 2 ใช้คำพูดแบบคนสำเร็จแล้วเท่านั้น มีคนเคยถามนะคะว่าต้องลงมือก่อน หรือว่าพูดก่อนถึงจะสำเร็จ ซึ่งคำตอบก็คือคุณจะต้องพูดก่อนเสมอค่ะ เพราะคำพูดไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือพลังงานที่ส่งคำสั่งไปถึงจักรวาล ถ้าคุณพูดว่า ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหม ฉันไม่รู้ว่าจะรอดไหม ฉันยังไม่พร้อมคำพูดพวกนี้นะคะดูเหมือนจะแค่ระบายแต่จริงๆแล้วมันคือเครื่องมือทำลายพลังในตัวของคุณทีละนิดทีละนิดทุกวันจนคุณไม่เหลือแรงที่จะเชื่อในตัวเองอีกเลยจงเปลี่ยนคำพูดของคุณสมัยตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะคำพูดที่พูดออกจากปากคุณคือคำสั่งให้ชีวิตเป็นไปแบบนั้นและเมื่อคุณเริ่มพูดว่าฉันคู่ควรกับความร่ำรวยความสำเร็จเป็นสิ่งที่ฉันเลือกได้จักรวาลกำลังจัดสรรทุกอย่างมาให้ฉันอย่างสมบูรณ์คุณไม่ได้แค่พูดแต่คุณกำลังกำหนดพลังคลื่นชีวิตของตัวเองใหม่ทั้งระบบคุณสังเกตไหมคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่เคยพูดประโยคธรรมดาเขาไม่พูดว่าหวังว่าจะดีขึ้นแต่เขาพูดว่าฉันแน่ใจว่ามันจะดีขึ้นเขาไม่บอกว่าเดี๋ยวจะลองดูแต่เขาบอกว่าฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นเพราะเขารู้นะคะว่าทุกคำพูดคือการประกาศจุดยืนกับจักรวาลถ้าคุณอยากจะดึงดูดเงินจงพูดเหมือนกับว่าคุณมีเงินถ้าคุณอยากจะดึงดูดโอกาสจงพูดเหมือนกับว่าโอกาสเข้ามาหาคุณอยู่เสมอถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดึงดูดความรักจงพูดเหมือนกับว่าคุณมีพลังที่น่ารักและก็มีเสน่ห์ที่สุดในโลกอย่าปล่อยให้คำพูดเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะคะคนส่วนใหญ่พังเพราะไม่รู้ว่าปากตัวเองนั่นแหละคือมีดเล่มแรกที่แทงพลังตัวเองทุกวันคุณพูดกับเพื่อนยังไงไม่สำคัญเท่ากับคุณพูดกับตัวเองยังไงทุกวันเพราะสิ่งที่คุณบอกตัวเองซ้ำๆมันจะฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกและมันก็จะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนหรือไม่ก็เป็นโซ่ล่ามชีวิตของคุณเอาไว้กับจุดเดิมตลอดไปจำไว้นะคะว่าคำพูดที่ออกจากปากคุณคือลมหายใจของพลังงานจักรวาลถ้ามันเปล่งออกมาจากความกลัวมันก็จะกลายเป็นกำแพงแต่ถ้ามันออกมาจากความมั่นใจมันก็จะกลายเป็นแรงดึงดูดดังนั้นค่ะเลิกพูดว่าไม่รู้จะรอดไหมให้เปลี่ยนเป็นฉันพร้อมฉันคู่ควรและฉันกำลังจะรับมันอยู่พูดเหมือนกับว่าคุณได้แล้วแล้วจักรวาลจะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นจริงเพราะว่าพลังงานของคุณจะไม่มีวันสูงขึ้นได้เลยถ้าเกิดคุณยังพูดเหมือนกับว่าคนที่ไม่เชื่อในตัวเองข้อ 3 วาดภาพชีวิตในฝันทุกวันก่อนนอนและก็หลังตื่นนอนทุกคืนก่อนนอนนะคะก่อนที่คุณจะหลับคือโอกาสทองที่คนธรรมดามองข้ามแต่คนที่เข้าใจกฎแห่งจักรวาลเขารู้ดีค่ะว่าช่วงเวลาก่อนนอนและก็หลังตื่นนอนคือเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดรับมากที่สุดและสิ่งที่คุณนึกในหัวช่วงเวลานั้นก็จะฝังลึกลงไปในระบบความเชื่อของคุณโดยไม่รู้ตัวลองนึกดูนะคะถ้าคุณใช้เวลาก่อนนอนนึกถึงหนี้สินนึกถึงความกลัวนึกถึงความเครียดคุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความจนลงไปในหัวของคุณทุกคืนแล้วคุณจะหวังอะไรจากพรุ่งนี้ได้คะถ้าคุณยังเข้านอนพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าชีวิตนี้ไม่มีทางดีขึ้นได้แต่ถ้าคุณเปลี่ยนแค่10นาทีสุดท้ายก่อนนอนให้กลายเป็นเวลากล่าวขอบคุณเป็นเวลาวาดภาพชีวิตในฝันให้เห็นตัวคุณที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่คุณอยากอยู่ให้เห็นตัวคุณโอนเงินหลักแสนให้พ่อแม่อย่างภาคภูมิใจ ที่เห็นตัวคุณเดินทางรอบโลกแบบที่ไม่ต้องเช็คยอดเงินในบัญชี คุณกำลังเปลี่ยนภาพในหัวให้กลายเป็นพิมพ์เขียวให้จักรวาลสร้างตาม เพราะว่าจักรวาลไม่ตอบสนองสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันจะตอบสนองภาพที่คุณย้ำคิดซ้ำๆ จนกลายเป็นพลังงานประจำตัวของคุณ และจิตใต้สำนึกไม่แยกหรอกนะคะว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ มันแค่รับสัญญาณ แล้วก็ขยายพลังงานนั้นออกมาในโลกแห่งความจริง ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณเห็นตัวเองล้มเหลวทุกวัน คุณจะเดินเข้าไปหาความล้มเหลว แต่ถ้าคุณเห็นตัวเองสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งทุกวัน คุณก็จะเดินไปหาความมั่งคั่งโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่คุณนึกถึงซ้ำๆก็จะกลายเป็นพลังงานแม่เหล็ก และพลังงานนั้นแหละค่ะ จะดึงดูดคน โอกาส และก็สถานการณ์ที่ตรงกับภาพในหัวของคุณเข้ามา ถ้าเกิดว่าคุณนึกถึงความจน คุณก็จะเจอแต่เหตุผลที่ยืนยันว่าคุณจน แต่ถ้าคุณนึกถึงความร่ำรวย โลกใบนี้ก็จะเริ่มโยนช่องทางหาเงินมาให้กับคุณทีละอย่าง จำไว้นะคะว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินล้านก่อน ถึงจะคิดแบบคนที่มีเงินล้าน คุณจะต้องคิดเหมือนกับว่ามีเงินล้านก่อน แล้วจักรวาลจะหาวิธีทำให้คุณได้มันมาจริงๆ วาดภาพให้ชัด ใส่อารมณ์ให้เต็ม และก็ย้ำมันทุกคืนค่ะ จนกระทั่งหัวใจของคุณเชื่อว่า ฉันคู่ควรกับชีวิตแบบนั้นจริงๆ ไม่ใช่แค่หลับไปเฉยๆนะคะ แต่จงหลับพร้อมกับพิมพ์เขียวแห่งความฝัน และก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่า วันนี้คือวันที่ฉันเข้าใกล้ความฝันนั้นอีกหนึ่งก้าว เพราะว่าทุกภาพที่ชัดในหัว ก็จะกลายเป็นชีวิตที่ชัดในโลกแห่งความเป็นจริง ข้อ 4 เขียนเป้าหมายลงกระดาษ เหมือนกับว่ามันคือคำสั่งที่ศักดิ์สิทธิ์ รู้ไหมคะว่าทำไมชีวิตหลายคนยังไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาไม่เก่ง แต่เพราะว่าเขาไม่เคยกล้าระบุอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร เขาขอจากจักรวาลแบบเลื่อนลอย พูดคลุมเครือ ขอแบบไม่เจาะจง แล้วก็ไม่เคยลงมือเขียนมันอย่างจริงจัง แต่คนที่เข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดเขารู้ดีค่ะว่า การเขียนเป้าหมายคือการปล่อยคลื่นพลังงานที่ชัดที่สุด เพราะว่ามันคือการสั่งงานจักรวาลผ่านการประกาศเจตจำนงอย่างศักดิ์สิทธิ์ อย่าแค่คิดลอยๆนะคะว่าอยากรวย อย่าแค่พูดว่าอยากมีเงินเยอะๆ แต่จงหยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนลงบนกระดาษแบบที่เชื่อสนิทใจค่ะว่า นี่คือคำสั่งที่โลกทั้งใบจะต้องทำตาม เขียนออกมาให้ชัดเลยนะคะว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ ภายในเมื่อไหร่ และวันที่คุณได้มัน คุณจะรู้สึกยังไง จงใส่ความรู้สึกเข้าไปจนหัวใจคุณเต้นแรง จนคุณรู้สึกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นี่ไม่ใช่แค่การเขียนนะคะ แต่มันคือการจารึกเส้นทางชีวิตใหม่ของคุณ ลงในพลังงานจักรวาล ทุกเช้าที่คุณเขียนเป้าหมายซ้ำๆ มันก็คือการย้ำกับจักรวาลว่า ฉันยังยืนยันคำสั่งนี้อยู่ และทุกครั้งที่คุณเขียนด้วยความรู้สึกมั่นใจ คุณก็กำลังปล่อยคลื่นพลังงานที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำขอใดๆ เป้าหมายที่ไม่เคยถูกเขียน ก็จะไม่มีวันกลายเป็นรูปธรรม เพราะว่ามันไม่มีน้ำหนัก ไม่มีพลัง และก็ไม่มีจุดโฟกัส ชีวิตของคุณก็เลยฟุ้งกระจัดกระจาย และก็วนอยู่ที่เดิม แต่เป้าหมายที่ถูกเขียน คือเป้าหมายที่จักรวาลมองเห็น คือพลังงานที่คุณย้ำทุกวันว่า ฉันเอาจริง คุณอาจจะไม่ต้องเขียนยาวเป็นหน้ากระดาษ แต่คุณจะต้องเขียนให้แม่นยำเหมือนกับจรวดที่มุ่งเป้า เขียนซ้ำๆทุกวัน จนข้อความนั้นมันซึมเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก และก็ทำให้ทุกการกระทำของคุณในแต่ละวัน พาคุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้นโดยไม่รู้ตัว จำไว้นะคะว่าจักรวาลไม่ได้ตอบรับกับคนที่ลังเล ไม่ได้ตอบรับกับเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน มันจะสั่นสะเทือนและก็เร่งส่งของขวัญมาให้ ก็ต่อเมื่อคุณกล้าเขียนคำสั่งด้วยพลังศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเขียนเป้าหมายจริงจังเลยสักครั้ง อย่าแปลกใจนะคะว่าทำไมความฝันของคุณถึงยังคงเป็นแค่ความฝัน วันนี้จงหยิบกระดาษขึ้นมาค่ะ เขียนเป้าหมายของคุณลงไปเหมือนกับว่าคุณกำลังร่างคำสั่งที่ศักดิ์สิทธิ์และบอกกับตัวเองว่าฉันไม่ได้แค่หวัง แต่ฉันกำลังสั่งให้มันเกิดขึ้นจริง ข้อที่ 5 ตื่นมาพูดกับตัวเองเหมือนกับเศรษฐี ตอนที่คุณตื่นนอนในตอนเช้า คุณพูดกับตัวเองว่าอะไรคะ ถ้าคำตอบนั้นคือ เหนื่อยจังเลย ไม่อยากจะลุกไปทำอะไรเลย ไม่มีเงินใช้ จะอยู่ยังไงดีวันนี้ ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า คุณกำลังตั้งคลื่นพลังให้ชีวิตทั้งวัน มันดึงดูดแต่ความหมดแรง ความขาดแคลน และก็ความล้มเหลว เพราะว่าจักรวาลไม่ได้รอฟังตอนที่คุณอารมณ์ดี แต่มันฟังตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณตื่นลืมตาขึ้นมา จิตใต้สำนึกของคุณเปราะบางที่สุดในตอนเช้า และสิ่งแรกที่คุณพูดกับตัวเอง ก็จะกลายเป็นคำสั่งที่จิตใต้สำนึกเอาไปใช้กำหนดทั้งวัน ถ้าคุณเริ่มวันด้วยความรู้สึกเหมือนกับคนพ่ายแพ้ คุณก็จะเดินทั้งวันแบบคนพ่ายแพ้ แต่ถ้าคุณเริ่มวันด้วยความรู้สึกของเศรษฐี คุณก็จะสั่นสะเทือนคลื่นพลังงานของคุณให้เปลี่ยนไปทั้งวัน จงฝึกพูดกับตัวเองทุกเช้านะคะ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนรวยที่สุดในโลก จงบอกว่าวันนี้ฉันพร้อมดึงดูดเงิน ดึงดูดโอกาส และก็ดึงดูดผู้คนที่ดีเข้ามา วันนี้ฉันเปล่งพลังของคนที่คู่ควรกับความมั่งคั่ง วันนี้ฉันไม่ใช่เหยื่อของชีวิต แต่ฉันคือผู้สร้างชีวิตด้วยมือของฉันเอง อย่าคิดว่ามันเป็นแค่คำพูดลอยๆ เพราะความคิดที่ถูกเปล่งออกมาเป็นเสียง คือพลังที่ถูกปล่อยออกไปสะเทือนทุกมิติของจักรวาล เศรษฐีไม่ได้แค่มีเงินนะคะ แต่เขาพูดแบบคนที่รู้ว่าเงินกำลังจะมา เพราะเขาไม่ได้รอให้รวยก่อน แล้วค่อยพูดว่าฉันมั่งคั่ง แต่เขาพูดว่าฉันมั่งคั่งก่อน แล้วพลังของคำนั้นก็จะเริ่มสร้างโอกาส จนเขากลายเป็นคนรวยจริงๆ คุณต่างหากค่ะที่ต้องเริ่มพูดก่อน คุณต่างหากนะคะที่ต้องปล่อยคลื่นพลังให้โลกได้ตอบสนอง และคุณต่างหากที่ต้องสร้างพลังของตัวเองขึ้นมาใหม่ในทุกเช้า เหมือนคนที่รู้ว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อรอดไปวันๆ ในทุกเช้าอย่าเริ่มวันด้วยการเช็คมือถือ แต่จงเริ่มวันด้วยการโปรแกรมชีวิตใหม่ ผ่านคำพูดของคุณเอง เปลี่ยนทุกเช้าให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของพลัง ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของความหมดไฟ จำไว้นะคะว่า คนที่ตื่นมาแล้วพูดว่าเหนื่อย ก็จะเหนื่อยไปทั้งวัน คนที่ตื่นมาแล้วพูดว่า ฉันคือพลังดึงดูดความมั่งคั่ง ก็จะเปลี่ยนทั้งโลกของตัวเองได้ตั้งแต่ลมหายใจแรกของวัน ข้อที่ 6 เชื่อ แม้ว่าจะยังไม่ได้เห็น โลกนี้มีคนอยู่2แบบนะคะ แบบแรกก็คือ รอให้เห็นก่อนค่อยเชื่อ ส่วนแบบที่2 เชื่อก่อน แล้วทำทุกอย่างให้มันปรากฏออกมา และก็ขอให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าคนที่สร้างชีวิตได้ยิ่งใหญ่ที่สุด คือคนที่เชื่อก่อนเสมอค่ะ ลองคิดดูนะคะ คุณจะเดินไปหาความฝันได้ยังไง ถ้าคุณไม่เชื่อแม้แต่เศษเสี้ยวเดียวว่าคุณจะทำได้ ความเชื่อคือไฟก้อนแรกที่คุณจะต้องจุดเอง ไม่มีใครในโลกนี้จะเชื่อในตัวคุณ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่กล้าประกาศกับตัวเองนะคะว่า ฉันเชื่อว่าฉันเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ ความเชื่อไม่ใช่แค่ความคิดบวก แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนของพลังงาน ที่คุณได้ปล่อยออกไปให้กับจักรวาลได้ยิน และเมื่อคุณเชื่อ แม้ยังไม่ได้เห็น คุณก็กำลังสร้างสะพานพลังงานเชื่อมจินตนาการให้กลายเป็นชีวิตจริง ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลกเริ่มจากศรัทธาที่ไม่มีใครมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่ ก็เริ่มจากภาพในหัว เงินล้านก็เริ่มจากกระดาษใบเล็กๆ ที่มีแค่ตัวเลขที่ยังไม่มีอยู่จริง ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มจากความเชื่อในวันที่ยังไม่มีใครสนใจ คุณยังไม่เห็นมัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าปลูกความเชื่อลงไปก่อน เพราะว่าจักรวาลไม่ได้ให้คุณเพราะว่าคุณขอ แต่มันให้คุณเพราะว่าคุณเชื่อว่าคุณคู่ควร ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้คุณยังไม่เห็นเงินในบัญชี แต่คุณกล้าเชื่อหรือเปล่าว่ามันกำลังจะมา วันนี้คุณยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่คุณกล้าเชื่อหรือเปล่าว่าคุณเกิดมาเพื่อสำเร็จ วันนี้คุณยังไม่ได้อยู่ในชีวิตที่ฝัน แต่คุณกล้าเชื่อไหมคะว่าคุณจะไปถึงมันได้อย่างแน่นอน ความเชื่อของคุณคือต้นทุนที่ไม่มีใครแย่งไปได้ และมันก็คือใบเบิกทางที่ทำให้จักรวาลกล้าส่งของขวัญมาให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่มีมันเลย คุณก็จะเดินทั้งชีวิตโดยที่ไม่มีวันไปถึงจุดหมายที่คุณฝันไว้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ารอให้เห็นก่อนแล้วค่อยเชื่อ แต่จงเชื่อให้สุดใจ แล้วสิ่งที่คุณอยากเห็นจะเกิดขึ้นจริง มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือกฎพลังงานของจักรวาลที่ใช้ได้เสมอมา ขอเพียงคุณกล้าเชื่อ แม้ว่าจะยังไม่มี โลกก็จะเริ่มเคลื่อนที่ให้คุณมี แล้ววันหนึ่งคุณก็จะหันกลับมามองแล้วพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันเชื่อก่อนที่จะเห็น ข้อที่ 7 หยุดส่งสัญญาณกลัวขาด แล้วจักรวาลจะหยุดทดสอบคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าเงินจะพอไหมเดือนนี้ จะมีเงินจ่ายค่าเช่าไหม รายได้จะลดลงไหม คุณอาจจะคิดว่าคุณแค่ระแวง แค่ห่วง แค่คิดเผื่อไว้ แต่จริงๆแล้วนะคะ คุณกำลังปล่อยคลื่นพลังงานความขาดแคลนออกไปแบบเต็มแม็กเต็มหน่วย และจักรวาลไม่เลือกหรอกค่ะ ว่าคุณตั้งใจหรือไม่ มันแค่สะท้อนสิ่งที่คุณรู้สึกบ่อยที่สุดกลับมาให้ ความกลัวคือคำอธิษฐานในเงามืด คุณอาจจะไม่ได้พูดว่าขอให้ฉันจน แต่ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าเงินจะไม่พอ ทุกครั้งที่คุณเก็บเงินด้วยใจที่หดหู่ ทุกครั้งที่คุณคิดซ้ำๆว่า ฉันไม่แน่ใจว่าจะไปรอดไหม นั่นแหละค่ะ คุณกำลังอธิษฐานอยู่ คุณได้ส่งคำสั่งไปแล้ว แต่เป็นคำสั่งที่ดึงดูดความจนเข้ามาอีกซ้ำๆ จักรวาลไม่ได้ตอบด้วยคำพูด แต่มันตอบด้วยพลังงาน มันไม่ได้แปลความสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันจะขยายสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีอยู่ในใจตอนนี้ และถ้าในใจของคุณเต็มไปด้วยความกลัว ความขาด ความไม่พอ คุณกำลังดึงดูดบททดสอบเข้ามาแบบไม่รู้จบ แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนนะคะ หยุดส่งสัญญาณกลัว แล้วแทนที่มันด้วยความมั่นใจ เปลี่ยนจากกลัวไม่มี เป็นขอบคุณที่มีพอ เปลี่ยนจากเงินจะพอใช้ไหม เป็นฉันจะดึงดูดรายได้ใหม่ๆเข้าทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตของคุณเบาแล้วก็ไหลลื่นขึ้นทันที เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้พลังจากความหวาดกลัว แต่ใช้พลังจากความศรัทธาและก็ความมั่นใจ ความกลัวทำให้คุณหดตัว แต่ความมั่นใจทำให้คุณขยายพลังชีวิตออกไป และในเกมของกฎแรงดึงดูดนะคะ พลังงานที่ขยายก็จะกลายเป็นพลังที่ดูด และถ้าเกิดว่าคุณปล่อยพลังของความกลัวขาด ก็เท่ากับคุณก็จะยิ่งขาด ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยพลังขอบคุณสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เท่ากับคุณก็จะยิ่งได้รับมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะคะ ทุกความกลัวที่คุณได้ปล่อยออกไป มันคือคำสั่งที่บอกกับจักรวาลให้ทดสอบคุณต่อไป แต่ทุกความมั่นใจที่คุณยืนยันซ้ำๆ ก็คือคำประกาศที่ว่าฉันพร้อมให้จักรวาลจัดเต็มให้ฉันแล้ว ดังนั้นค่ะ หยุดกลัวว่าเงินจะหมด แล้วพลังงานของคุณก็จะหยุดดึงดูดความจนเข้ามา เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มพูดกับตัวเองว่า ฉันเชื่อว่ามีมากพอแล้ว แม้ว่าจะยังไม่เห็น นั่นแหละค่ะ คือวินาทีที่คุณเลิกทดสอบตัวเอง แล้วก็เริ่มเปิดรับพรของจักรวาลได้อย่างเต็มที่ ข้อที่ 8 ทำตัวให้คู่ควรกับสิ่งที่ขอ ในทุกวันที่คุณได้อธิษฐาน คุณขอเงิน ขอความสำเร็จ ขอให้มีชื่อเสียง ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามา คุณกำลังส่งคำสั่งไปให้จักรวาล แต่คุณรู้ไหมคะว่าจักรวาลไม่ได้เชื่อปากของคุณ แต่มันเชื่อพฤติกรรมของคุณมากกว่า คุณอยากรวยแต่ใช้เงินโดยไม่คิด อยากจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่เคยเริ่มลงมือทำ อยากจะมีชีวิตใหม่ แต่ยังใช้ความคิดเก่าๆทุกวัน นั่นไม่ใช่คำอธิษฐานนะคะ แต่มันคือสัญญาณหลอกลวงที่คุณส่งให้กับจักรวาล จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณพูด แต่มันสั่นสะเทือนกับสิ่งที่คุณเป็น คุณพูดว่าฉันอยากจะเป็นเศรษฐี แต่นิสัยของคุณยังไม่ต่างจากคนที่หนีชีวิตทุกวัน คุณบอกว่าขอให้ฉันมีโอกาสดีๆเข้ามา แต่คุณไม่เคยเตรียมตัวให้พร้อมรับมันเลย แล้วคุณจะให้จักรวาลจัดสรรอะไรให้คุณคะ อย่าลืมนะคะว่าการอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่คำพูดจากปาก แต่มันคือพฤติกรรมซ้ำๆที่คุณทำให้เห็นว่าฉันคู่ควรกับสิ่งนั้นจริงๆ คุณอยากจะได้ชีวิตแบบไหน คุณก็ต้องเริ่มใช้พลังชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งนั้น คุณจะต้องกินแบบคนที่ดูแลตัวเอง คิดแบบคนที่ประสบความสำเร็จ ใช้เงินแบบคนที่รู้คุณค่าของเงิน จัดเวลาชีวิตแบบคนที่รู้ว่า เวลาแพงกว่าเงิน ถ้าคุณอยากจะให้จักรวาลยกของขวัญมาให้ คุณจะต้องวางพลังงานของตัวเองไว้ ให้สมกับการรับมัน อย่าหวังว่าจะรวย ถ้าคุณยังไม่เคยใช้ชีวิตให้สมศักดิ์ศรีของคนที่มีเงิน อย่าหวังว่าจะสำเร็จ ถ้าคุณยังไม่กล้าก้าวออกจากสิ่งเดิมๆแม้แต่ก้าวเดียว จำไว้นะคะว่าจักรวาลไม่ฟังสิ่งที่คุณพูดเวลาที่อยากได้ แต่มันจับพลังงานจากสิ่งที่คุณทำทุกวัน คุณส่งคลื่นของความรับผิดชอบออกไปหรือยังคะ คุณทำในสิ่งที่คนที่เขาประสบความสำเร็จทำหรือยัง ถ้าเกิดว่ายัง อย่าโกรธจักรวาลเลยนะคะ เพราะว่าคำอธิษฐานของคุณยังไม่ชัดมากพอที่จะถูกฟัง วันนี้ก็อยากจะชวนคุณกลับมาถามตัวเองนะคะว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ฉันขอหรือยัง หรือฉันแค่ขอโดยที่ไม่เคยกล้าเปลี่ยนอะไรในชีวิตจริงๆ อย่าหวังให้จักรวาลเปลี่ยนโลกให้คุณ ถ้าคุณยังไม่ยอมเปลี่ยนพลังในตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ คนที่จักรวาลเลือกให้สำเร็จไวที่สุด ก็คือคนที่กล้าพิสูจน์ว่า ฉันไม่ใช่แค่ขอ แต่ฉันพร้อมที่จะเป็น ข้อ 9 ขอบคุณล่วงหน้าเสมอค่ะ คนส่วนใหญ่รอให้ได้ก่อนค่อยขอบคุณ รอให้เงินเข้าบัญชีก่อนถึงจะรู้สึกว่าโลกเมตตา รอให้สำเร็จแล้วค่อยพูดว่า ขอบคุณโชคชะตา แต่นั่นคือกับดักของคนที่ใช้ชีวิตวนลูปเดิมไม่ไปไหน เพราะจักรวาลไม่ได้ตอบแทนคนที่ขอบคุณทีหลังได้ แต่มันเปิดประตูให้กับคนที่ขอบคุณล่วงหน้า คำว่าขอบคุณไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรูนะคะ แต่มันคือรหัสลับที่ปลดล็อกคลื่นพลังงานด้านบวกสูงสุดในจักรวาล มันคือการยืนยันว่าฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันอย่างแน่นอน และเมื่อคุณขอบคุณล่วงหน้าค่ะ คุณกำลังบอกกับจักรวาลว่า ฉันไม่ได้ขอแบบคนสิ้นหวัง แต่ฉันต้อนรับมันเหมือนกับว่ามันมาถึงแล้ว ลองเปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะ ก่อนที่จะได้บ้านหลังใหญ่ ขอบคุณล่วงหน้าราวกับว่าคุณเดินอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้ว ก่อนที่จะมีเงินหลักล้าน ขอบคุณเหมือนกับว่าคุณโอนเงินให้พ่อแม่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังยกย่องคุณอยู่ในวันนี้ พลังงานแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จักรวาลมองเห็นชัดที่สุด เพราะว่ามันเป็นพลังของคนที่ศรัทธา ไม่ใช่คนที่แค่นั่งรอ จำไว้นะคะว่าไม่มีใครได้ของขวัญชิ้นใหญ่ ถ้ายังทำตัวเหมือนกับคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าเพียงพอที่จะได้รับคำว่าขอบคุณจึงไม่ใช่แค่ความสุภาพ แต่มันคือการปลุกคลื่นแห่งความมั่งคั่งให้สะเทือนไปถึงอนาคต แล้วเรียกทุกอย่างที่คุณฝันกลับเข้ามาในชีวิตจริง ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณยังไม่มี ลองเช็คดูนะคะว่าคุณเคยขอบคุณมันล่วงหน้าแล้วหรือยัง ไม่ใช่แค่พูดผ่านๆ แต่รู้สึกจริงๆว่ามันกำลังเป็นของฉันอยู่แล้ว เพราะว่าจิตใต้สำนึกจะแสดงพลังมากที่สุด ตอนที่คุณรู้สึกเต็มหัวใจว่าคุณสมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นจริงๆ ในทุกเช้าก่อนที่จะเริ่มวันใหม่ จงพูดกับตัวเองนะคะว่าขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆที่กำลังจะวิ่งเข้ามา ขอบคุณที่ฉันมีเงินมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ความมั่งคั่งมันกำลังวิ่งเข้าหาฉันแบบไม่หยุด และเมื่อไหร่ที่คุณขอบคุณแม้ว่ายังไม่มี โลกก็จะเริ่มเคลื่อนที่ให้คุณได้มัน แบบเกินกว่าที่คุณคาดคิด เพราะว่าจักรวาลรักคนที่เชื่อ และก็ให้พรพิเศษกับคนที่ขอบคุณก่อนที่จะเห็นผลลัพธ์ ข้อ 10 อธิษฐานในช่วงเวลาที่พลังงานสูงสุด ก็อย่างเช่นตอนตีห้าหรือว่าก่อนนอนหลับ คุณรู้ไหมคะว่าจักรวาลไม่ได้ฟังทุกคำอธิษฐานอย่างเท่าเทียมกัน มีแค่2ช่วงเวลาเท่านั้น ที่ประตูแห่งพลังงานเปิดกว้างที่สุด และนั่นก็คือตอนตีห้าและก็ก่อนนอนหลับค่ะ ซึ่งช่วงตีห้านะคะ คือตอนที่โลกยังเงียบ แต่วิญญาณของคุณกำลังตื่น เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีแรงต้านจากภายนอก และก็ไม่มีอะไรเบี่ยงเบนคลื่นพลังของคุณ เสียงที่คุณส่งออกไปในเวลานี้นะคะ ก็จะลอยสูงขึ้นได้ไกลที่สุด มันคือเวลาแห่งการตั้งเจตจำนง และคนที่ประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่เคยพลาดช่วงเวลานี้เลย ต่อมาคือช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ คือประตูของจิตใต้สำนึกเปิดออก เป็นจังหวะที่สมองของคุณกำลังเปลี่ยนคลื่นเข้าสู่ระดับเทตา เป็นช่วงที่ความต้านทานหายไป คุณไม่ต้องพยายามเชื่ออะไรเลย เพราะว่าสมองของคุณจะรับทุกอย่างที่คุณคิดให้ลงไปฝังในระบบความเชื่ออย่างง่ายดาย และถ้าเกิดคุณคิดว่าฉันกำลังจะรวยขึ้นทุกวัน ก่อนหลับทุกคืนนะคะ คิดแบบนี้ คุณก็กำลังจะฝังแม่เหล็กเงินล้านลงไปในสมองของตัวเอง ลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณใช้สมองเวลานี้ไปกับอะไรบ้าง ตีห้าคุณยังนอนหลับ ก่อนหลับคุณยังไถมือถือฟังเรื่องแย่ๆ หรือว่ากังวลเรื่องพรุ่งนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ คุณกำลังทิ้งช่วงเวลาทองคำของพลังจักรวาลวันละ2ครั้งโดยไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนชีวิตให้เร็วที่สุด ไม่ต้องเริ่มจากอะไรที่ยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากฝึกอธิษฐานในเวลาที่พลังงานเปิดสูงสุด ก็คือตอนช่วงตีห้า ตื่นลืมตาแล้วก็ประกาศสิ่งที่คุณต้องการออกไป แล้วก็ช่วงเวลาก่อนนอนค่ะ ลองปิดตาแล้วก็จินตนาการว่าคุณมีทุกอย่างครบแล้ว แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจริง สิ่งนี้ไม่ใช่ความเชื่อที่ไร้สาระนะคะ แต่มันคือการปรับคลื่นพลังงานที่ลึกถึงระดับจิตใต้สำนึกที่คน 1% บนโลกนี้ใช้กันทุกวัน เพราะเขารู้นะคะว่าพลังงานของวันเริ่มต้นจากพลังในตอนเช้า และพลังของอนาคตก็เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณฝังไว้ก่อนนอน เปลี่ยน2เวลานี้ให้เป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณไม่ต้องใช้เวลาทั้งวันเพื่อขอ แค่10นาทีตอนตีห้า แค่10นาทีก่อนนอน ถ้าเกิดว่าคุณทำได้ด้วยจิตที่แน่วแน่ คุณก็จะเปลี่ยนพลังชีวิตทั้งวันไปตลอดกาลค่ะ ข้อ 11 อธิษฐานแบบมีพลัง ไม่ใช่แบบสิ้นหวัง คนจำนวนมากร้องไห้ขณะที่อธิษฐาน ขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้รอดพ้นจากความจน ขอให้มีเงินจ่ายหนี้ แต่น้ำตาที่ไหลออกมาจากความสิ้นหวัง มันไม่ใช่พลังงานที่จักรวาลจะนำไปสร้างชีวิตใหม่ให้คุณได้ เพราะว่าการขอด้วยหัวใจที่แตกสลาย มันคือการส่งสัญญาณที่บอกว่าฉันยังไม่เชื่อว่าอะไรดีๆจะเกิดขึ้นกับฉัน และจักรวาลก็จะสะท้อนความไม่เชื่อนั้นกลับมาให้คุณแบบซ้ำซ้อน คุณไม่ควรอธิษฐานด้วยความกลัว แต่จะต้องประกาศเจตจำนงด้วยพลังค่ะ อย่าร้องขอเหมือนกับว่าคนที่ไม่มีทางเลือก แต่จงประกาศออกมาด้วยศรัทธาที่ว่า สิ่งนี้เป็นของฉันอยู่แล้ว ฉันแค่เปิดรับมันในเวลาของจักรวาล เศรษฐีเขาไม่ได้ยืนกลางห้องแล้วอ้อนวอนว่าขอให้ฉันรวย แต่เขาประกาศกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันไม่ขอ ฉันไม่ยืนยัน แต่ฉันได้มันมาแล้ว จงรู้ไว้นะคะว่าคำอธิษฐานที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ได้เริ่มจากน้ำตา แต่มาจากความเงียบที่หนักแน่น มาจากคำพูดที่ไม่มีแม้แต่เสียง แต่เปล่งออกมาจากจิตวิญญาณที่มั่นใจ เมื่อคุณอธิษฐานแบบคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คลื่นพลังของคุณก็จะพุ่งสูงขึ้น และเมื่อคลื่นของคุณสูงพอ จักรวาลก็ไม่มีทางไม่ตอบสนองนะคะ อย่าขอว่าขอให้มี ขอให้พอ ขอให้อยู่รอด แต่จงบอกว่าขอบคุณที่ฉันมีพอเสมอ ขอบคุณที่ฉันได้รับทุกสิ่ง ในเวลาที่เหมาะสมที่สุด วันนี้ฉันมั่นใจว่าทุกอย่างกำลังจะจัดเรียงมาเพื่อฉัน จงจำไว้นะคะว่าความสิ้นหวังทำให้คำอธิษฐานอ่อนแอ แต่ความศรัทธาเปลี่ยนคำพูดธรรมดาให้กลายเป็นพลังมหาศาลได้ อธิษฐานให้เหมือนกับว่าคุณคือพลังงานเดียวกับสิ่งที่คุณต้องการ พูดให้เหมือนกับว่าคุณมีอยู่แล้ว และก็รู้สึกให้ชัด เหมือนกับว่าคุณได้รับมันมาแล้วตั้งแต่วันนี้ ข้อ 12 ย้ำทุกวันว่าฉันพร้อมที่จะรับความร่ำรวย ในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้ได้ คำอธิษฐานของคุณกำลังถูกจำกัด ไม่ใช่เพราะว่าโลกใจร้าย แต่เป็นเพราะว่าคุณกลัวว่าจะหวังไกลเกินไป คุณขอความร่ำรวย แต่ในใจลึกๆ กลับเผื่อใจไว้ว่า ขอแค่พอมีพอกินก็พอแล้ว คุณอธิษฐานว่าอยากจะสำเร็จ แต่ตั้งเป้าไว้แค่สิ่งที่คิดว่าตัวเองน่าจะเอื้อมถึง คุณรู้ไหมคะว่าจักรวาลให้คุณได้มากกว่านั้นอีก10เท่า แต่คุณจะต้องเปิดใจรับมัน ด้วยคำพูดง่ายๆ ที่ทรงพลังที่สุดว่า ฉันพร้อมที่จะรับความร่ำรวย ในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้ได้ ประโยคนี้ไม่ใช่แค่ถ้อยคำ แต่มันคือการปลดล็อกพลังงานแห่งความไม่รู้ มันคือการเปิดประตูให้กับโชคชะตา ได้นำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ ในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเป็นไปได้ คุณอาจจะกำลังวางแผนหาเงินเดือนละ 50,000 แต่จักรวาลกำลังจะพาคุณไปหาเดือนละ 500,000 คุณอาจจะฝันแค่ว่าอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆ แต่โชคดีที่แท้จริง อาจจะอยู่ในคอนโดหรูใจกลางเมืองที่คุณยังไม่กล้าฝันถึง และคุณก็จะไม่มีวันได้รับสิ่งที่เกินฝัน ถ้าคุณยังจำกัดจักรวาลให้ทำงานตามแค่สิ่งที่คุณเคยรู้สึก อย่าควบคุมโชคดีให้มาในรูปแบบที่คุณคาดคิด แต่จงเปิดรับมันให้มาในแบบที่คุณไม่เคยนึกเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมา จำไว้นะคะว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างได้ด้วยเหตุผล แต่มันจะเกิดขึ้นตอนที่คุณยอมวางเหตุผลลง แล้วประกาศกับโลกว่าฉันไม่ต้องรู้ทั้งหมดก็ได้ขอให้ฉันเปิดรับอย่างไม่มีเงื่อนไขฉันไม่ต้องรู้ทุกทางขอแค่รู้ว่าเป้าหมายของฉันชัดก็พอฉันเชื่อว่าโชคดีมักจะมาในรูปแบบที่ฉันไม่เคยคิดถึงมาก่อนอย่าจำกัดความมั่งคั่งของตัวเองแค่เพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่ามันจะมาจากทางไหนเพราะคนที่สำเร็จนะคะไม่ใช่คนที่รู้อยู่ก่อนแล้วแต่คือคนที่กล้าเปิดประตูให้ความไม่รู้ได้นำพาความยิ่งใหญ่มาให้ขอแค่คุณกล้าพูดค่ะว่าฉันพร้อมที่จะรับความร่ำรวยในรูปแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้ได้แล้วจักรวาลก็จะจัดของขวัญมาให้กับคุณในแบบที่ทำให้คุณต้องร้องว่านี่มันเหนือกว่าที่ฉันเคยฝันไว้จริงๆแล้วก็จำไว้ด้วยนะคะว่าจักรวาลไม่ฟังคำขอแบบธรรมดาแต่มันจะตอบสนองพลังที่คุณได้ปล่อยออกไปถ้าคุณเชื่อคุณก็จะเห็นแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็จะได้เห็นแค่คนอื่นรวยแล้วก็มานั่งถามว่าทำไมไม่ใช่ฉันและถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ